2 วัน 22 ล้านคนนะครับกับการลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับบอกว่าภาพรวมของการลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐนะครับนับจนถึงเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 3 สิงหาคมก็คือครบ 48 ชั่วโมงพอดีครับกับการเปิดให้ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตครับปรากฏว่ามีประชาชนครับลงทะเบียนไปแล้วกว่า 22 ล้านคนครับ ย้ำนะครับว่าหลังจากนี้ก็ค่อยๆทยอยลงทะเบียนก็ได้นะครับเพราะว่าภาครัฐนั้นเปิดให้ลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยครับของแอปทางรัฐเนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่าแอปทางรัฐมีระบบยืนยันตัวตนที่ปลอดภัยซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยสูงสุดที่รัฐยอมรับครับเพราะฉะนั้นครับประชาชนที่ลงทะเบียนมั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลนะครับและย้ำครับขอให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนครับและในช่วงปลายปีครับจะได้มาใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจกันครับ